ปีนี้ลดค่ายาลดค่าปุ๋ยถ้าเกิดทำนาไม่ได้รายละเกียนเนี่ย ขาดทุนชัดๆเลย
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแรกที่พี่สมยศนะคะ ตัดสินใจใช้ชุดคู่รักดินยิ้ม
การันตีได้เลยครับ ดูข้าว แข็งต้นแข็ง
ค่ะ
ใบสวยแล้วก็ รวงดี
อันนี้คือใบมันตั้งไม่ตกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ช่วงระยะแตกกอนี่เราฉีดทันไหม
แต่ก็ในก็ฉีดตอนนั้นน่ะ
อ๋อฉีดเริ่มแตกกอ
ฉีดเริ่มแต่กอ
แตกกอดีไหม
แต่กอดีครับ
ดีค่ะวันนี้นะคะ ชุดคู่รักดินยิ้มนะคะ มาลงพื้นที่จริงค่ะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไปพบกับนะคะ คุณพี่สมยศค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของแปลงนา 24 ไร่นี้เลยค่ะ
ก่อนฉีดมันจะแกนๆหน่อยๆพอฉีดไปแล้วมันจะดูดีอ่ะ
มันจะแกนๆหน่อยๆ ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ ถ้าจะให้ดูดีเลยก็ 3-4 วัน
3-4 วันมาดูอีกทีเปลี่ยนเลย
ใช่
คือเปลี่ยนยังไงเขียวขึ้น
ก็เขียวขึ้นข้าวดีขึ้นข้าวดูสวยอ่ะ
ดู ก็ถือว่ามันดีกว่าตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ นะคะ
ก็ดีฝ่า
ดีกว่านะหนักน้ำหนักดีนะ
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีนะคะ
นี่ฉีดแค่2เที่ยวนะยังน้ำหนักขนาดนี้ถ้าเที่ยว3น่าจะตีก็
ฉีดดูอัตราส่วนใช้ยังไงคะเวลาพี่ใช้
อันนี้5ซองอันนี้2ขวด
ค่ะ
เนี่ย24 ไร่
24 ไร่
ครับ
ถ้าเทียบปริมาณการใช้แล้วถือว่าน้อยไหม
น้อย
น้อยนะ
น้อยน้อยไม่น่าเชื่อว่ามันจะใช้ได้
ความยากง่ายในการทำนาแต่ละรุ่นต่างกันไหมรุ่นนี้ดูแลง่ายไหม
ดู
จุกจิกไหม
รุ่นนี้ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่ <laughs> ใช้ชุดนี้แล้วก็ปล่อยแล้วก็เดินดูว่ามันเป็นอะไรมั่ง
ก็ใช้ชุดนี้แล้วก็ปล่อยเลย แต่ก็ไม่มี
ก็ไม่มีอะไร
ค่ะแต่ปกติทุกรุ่นมาเนี่ยมันจุกจิกไหมเดี๋ยวเพี้ยเดี๋ยวหนอนเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไหม
ทุกรุ่นมาก็มีจุกจิก
มันมีจุกจิกคำว่าพอมันมีจุกจิกปุ๊บเราต้องควักกระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ
เราต้องฟักกระเป๋าแล้ว
นะคะแสดงว่าตัวนี้นะคะ save ต้นทุนได้จริงๆเนาะผลลัพธ์ในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยชัดมากๆลดอะไรได้บ้าง
ลดปุ๋ยไปได้หน่อย
ตามปกติเคยใช้ยังไง
เคยใช้เนี่ยหมดแถบเนี่ย2เที่ยวใส่ 25 ลูก
25 ลูก ใส่ไป25 ลูก
ทีนี้ลดปุ๋ยไป2ลูกครึ่ง
2 ลูกครึ่งแล้วโรคพืชก็น้อยลง
น้อยลง ก็ฉีดยาเพี้ยยาอะไรไปเที่ยวเดียวเอง
ค่ะ จากปกติกี่เที่ยวนะคะ
3เที่ยว
3 เที่ยวถ้าเที่ยวเดียวต้นทุนอยู่ที่ประมาณ
เที่ยวนี้ไปซื้อมายา 6,000 กว่าค่าโดนอีกก็
ค่ะ
7,000 กว่า
7,000 ก็เกือบหมื่นถ้า 3 เที่ยวก็จะ
<laughs> หลายตังค์
3 เที่ยวก็หลายหมื่นนะคะ3 เที่ยวก็หลายหมื่นนะคะเพราะนั้นวันนี้ค่ะสิ่งที่รักดินยิ้มนะคะลงมาช่วยนะคะให้กับ
<laughs>
ชาวนาเนาะได้ save ต้นทุนได้จริงๆก็คือต้นพืชแข็งแรงนะคะความแข็งแรงของต้นพืชก็จะทำให้ต้านโรคต้านแมลงได้
ใช้จริงครับใช้จริงใช้ตัวจริงๆเลยอ่ะ
นะ ใช้ตัวจริงๆเลยนะคะควบคุมกำกับการใช้เองเลย
<laughs> ลองเปลี่ยนมาใช้ อย่างนี้มั่งดูว่าใช้ดีไหมเนี่ยดูข้าวผมเนี่ยดูว่าดีมันสวยทีนี้ไม่มีล้มเลยมั่นใจได้เลยครับไอ้ตัวเนี้ย มันดีอ่ะมันลดต้นทุนเยอะเลย
เดี๋ยวหลังจากเก็บเกี่ยวรุ่นนี้ใช่ไหมคะพี่สมยศใช้ต่อ
ใช่ ใช้ต่อครับ
แพงไหม
ก็ไม่แพงนะคุ้ม แล้วเนี่ย24
นะ
ไร่ ใช้นี่2 ขวดนี่5 กล่องปุ๋ยอย่างอื่นก็
หมดเยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้นะคะถือว่ายกนิ้วให้เลยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับยกนิ้ว
สนใจนะคะอยากได้ข้อมูลในเรื่องของสูตรการใช้รักดินยิ้มนะคะเพื่อพัฒนาผลผลิตและลดต้นทุนของท่านนะคะวันนี้เรามีนักวิชาการนะคะขอให้คำปรึกษาแล้วก็ให้สูตรในการใช้ฟรีค่ะสนใจนะคะทักแชทได้เลยนะคะหรือโทรตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เพื่อรับคำปรึกษาและรับคำแนะนำในการใช้ที่ถูกต้องและเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบของพี่สมยศนี้ได้เลยค่ะ